ที่จังหวัดนครนายกนะครับเปิดโครงการพัฒนาทักษะมนุษย์ปัจจัยเพื่อความปลอดภัยทางถนน นายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกครับเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาทักษะมนุษย์ปัจจัยเพื่อความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนครนายกรุ่นที่ 1 เพื่อฝึกอบรมสร้างความเข้าใจหลักแห่งความปลอดภัยอย่างถูกต้องเกิดทักษะมนุษย์ปัจจัยที่จำเป็นต่อการขับขี่อย่างปลอดภัยดูอันตรายออกบอกความเสี่ยงได้แก้ไขความเสี่ยงเป็นซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญครับและก็จำเป็นและคาดหวังให้เกิดเครือข่ายนำไปถ่ายทอดส่งต่อให้ทุกภาคส่วนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับทักษะคิดเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดบนท้องถนนแล้วก็ลดความผิดพลาดของมนุษย์ปัจจัยซึ่งเป็นต้นตอแห่งความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน นายพรศักดิ์นาคปนปลัดอำเภอองครักษ์เป็นประธานในการประชุมชี้แจงประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการให้ใช้บังคับผังเมืองรวมชุมชนองครักษ์จังหวัดนครนายกซึ่งปัจจุบันจังหวัดนครนายกมีผังเมืองรวมที่ประกาศใช้บังคับแล้วจำนวน2ผังซึ่งก็ได้แก่ผังเมืองรวมจังหวัดนครนายกพ.ศ. 2555 และผังเมืองรวมชุมชนองครักษ์พ.ศ. 2567 ประกาศใช้บังคับเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2568 โดยแทนที่ผังเมืองรวมจังหวัดนครนายกในบริเวณที่เคยประกาศใช้อยู่เดิม ผังเมืองรวมชุมชนองครักษ์ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 87 ตารางกิโลเมตรครับโดยมีการจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดินเป็น 11 ประเภทและกำหนดถนนตามแผนผังโครงการคมนาคมและขนส่ง 3 ขนาดก็คือขนาดเขตทาง 12 เมตรขนาดเขตทาง 14 เมตรและขนาดเขตทาง 16 เมตรรวมจำนวน 14 สายทางครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาและการดำรงรักษาเมืองไว้